ครับ สวัสดีครับนะครับ นี่คือครับวิถีชาวบ้านนะครับ ชุมชนที่นี่ครับของม่วงงามนะครับ อำเภออะไรนะ เมื่อกี้ผมลืมไปแล้ว อำเภออะไรตรงเนี้ย อำเภอสทิงพระอะไรนะ อำเภออะไรทีนี้ อำเภออะไรทีนี้ ที่นี่อำเภออะไรแล้ว ที่นี่อำเภออะไร ที่นี่อำเภออะไร ไม่รู้กันนะ นี่คือวิถีชาวบ้านนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ที่นี่ครับ นี่การลากอวนนะครับ นี่ลากอวนขึ้นมาได้นี่ อ๋อ นะครับ นี่คือลากอวนนะครับ นะครับ นี่คือชายหาดของบ้านม่วงงามนะครับ นะครับ ม่วงงามนะครับ ที่นี่ครับ นะครับ สบายสบายนะครับ มาครับ นะครับ สบายสบายครับที่นี่นะครับ นะครับ ชายหาดยาวครับ นะครับ ติดกับแหลมสมิหลาครับ และผมนะครับ หวาโสดคนกาหลงครับ หวาโสดพาเที่ยวนะครับ นะครับ จัดเต็มนะครับ ทุกสถานที่ ไม่ว่าสถานที่ที่ไหนครับ นะครับ ไปทุกสถานที่นะครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับ หวาโสดพาเที่ยวนะครับ ในยูทูบนะครับผมนะครับ นี่คือสถานที่ชายหาดของบ้านม่วงงามนะครับ บ้านม่วงงามนะครับ ที่นี่ครับนะครับ เป็นจังหวัดสงขลาครับ ที่นี่ครับนะครับ สบายครับ น้ำสะอาดสะอาดครับ สบายสบายครับนะครับ แล้วก็ธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับที่นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรนะ ที่โซฟี่นะครับ โซฟี่ครับนะครับ โซฟี่นะครับ โซฟี่ โซฟี่ โซฟี่นะครับ ที่โซฟี่นะครับ ที่โซฟี่นะครับ ที่นี่ครับ นะครับ โซฟี่นะครับ ที่นี่ครับนะครับ แล้วก็มีขนพร้าว ขนพร้าว <laughs> นะครับ ขนพร้าว ขนพร้าวนะครับ นี่คือขนพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแค่ใกล้ๆ กันครับนะครับ หวาโสดพาเที่ยวนะครับ ในยูทูบนะครับผม ทะเล ทะเลครับ ที่นี่คือทะเล บ้านม่วงงามนะครับ บ้านม่วงงาม อำเภออะไรนะ สทิงพระไหม อำเภออะไรนี่ อ๋อ อำเภอสทิงพระ เออ สิงหนคร ขออภัยครับ สิงหนครครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่คือสิงหนครนะครับ ที่นี่คือสิงหนครครับ บ้านม่วงงามนะครับ ที่นี่ครับ ลง ลืม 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 ลืมไปพี่น้องเออ ลืมไป อะไรครับ ต้องแหลงใต้ แหลงใต้มั่งนะครับ ผมหวาโสดพาเที่ยวครับ จัดทุกสถานที่ไม่ว่าที่ไหนครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่คือวิถีชาวบ้านที่นี่ครับนะครับ ลากอวน ลากอุ้ง ลากอวนนะครับ ชายทะเล ทะเลนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ นะครับ เด็กขึ้นได้นะครับ สบายๆ ครับที่นี่ครับ นะครับ นี่คือต้นสนนะครับ สบายสบายครับ โอนเอนไปมานะครับ นะครับ ที่นี่นะครับ นะครับ บ้านม้วงงามนะครับ อำเภอสิงหนครนะครับ ที่นี่นะครับ นะครับ มีชายหาดนะครับ สบายๆ ครับที่นี่ครับนะครับ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สบายๆ ครับที่นี่ครับนะครับ แล้วก็จัดโดยจังหวัดสุราษฎร์พาเที่ยวครับ เดี๋ยวเราไปดูวงมวยชารัตครับ วงกินข้าวครับ วงมวยชารัต <laughs> นะครับ ตอนนี้นั่งกินข้าวตอนเที่ยงๆ ครับ ใต้ต้นสนนะครับ ยอดสนเร็วๆ เร็วๆ นะครับ แล้วก็นั่งมีเปลผูกข้างๆ บรรยากาศแบบชิลๆ นะครับ ชิลๆ แบบทุ่ง แบบบ้านๆ เรานะครับ นะครับ เที่ยวสบายๆ ต้องสงขลา ม้วงงาม อำเภอสิงหนครนะครับ ต้องขออภัยครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมบอกผิดไปครับ <laughs> ที่นี่คือสิงหนคร <laughs> เพราะว่าไม่ใช่บ้านเรานะครับ ต้องถามเจ้าที่เขาก่อนนะครับ นะครับ นี่คือมีเปลสองอันหนึ่งเด็กเล่นนั่นมาได้ แล้วก็มีถนนติดกับชายหาดเลยครับที่นี่ครับ ถนนติดชายหาดเลย นะครับ ถนนติดชายหาดเลยที่นี่ครับ นะครับ กินส้มตำสบายๆ ครับ กินข้าวไปพลางครับ สบายๆ นะครับที่นี่ครับ สบายๆ สบายๆ นะครับ
จ้า
แค่นี้ก่อนนะครับ จะว่าแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ